คือถ้าพูดถึงโอกาสเรือดินเนอร์ในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะคิดว่าเติบโตได้ขยายได้มากกว่านี้อีกมากที่เรามาเปิดแบรนด์ใหม่เพราะเราอยากจะมีทางเลือกอีกแบรนด์ให้ลูกค้าที่ต้องการอะไรที่พรีเมียมมากขึ้น เหตุผลที่มาลงทุนเรือ The Opulence นะคะก็เป็นเพราะว่าจริงๆเนี่ยทางแพมและครอบครัวเองอะค่ะไม่ได้ว่าเป็นน้องใหม่ในแม่น้ำเจ้าพระยาคือเรามีประสบการณ์ ในการทำเรือ Dinner Cruise เนี่ยมากว่า 30 ปีแล้วแต่ว่าที่เรามาเปิดแบรนด์ใหม่เพราะเราอยากจะมีทางเลือกอีกแบรนด์ให้ลูกค้าที่ต้องการอะไรที่พรีเมียมมากขึ้น High End มากขึ้นแล้วก็หรูหราจุดเด่นจุดขายของเรือ The Opulence นะคะคือถ้าลูกค้าได้มาแค่ก้าวเข้ามาก้าวแรกเนี่ยลูกค้าพูดทุกคนเลยว่าโอ้โหเพราะว่าปกตินะคะเรือ3ชั้นเนี่ยจะเป็นอะไรที่ลูกค้าทุกคนเนี่ยอยากจะนั่งเฉพาะชั้นดาดฟ้าเนื่องจากว่ารู้สึกว่าเอ้ยชั้น1กับชั้น2มันเบียดไหมแออัดไหม น่าจะแบบว่าหลังคาไม่ค่อยสูงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าลำนี้นะคะคือพอเข้ามาจะรู้สึกถึงความโอ่โถงความกว้างขวางจนลูกค้าบางทียังไม่อยากเชื่อเลยว่าโอ๊ยนี่เรือ3ชั้นจริงๆหรอรวมถึงของต่างๆที่ใช้วัสดุ หรือว่าในเรื่องของอาหารเองในเรื่องของการ service คือทุกอย่างแค่ก้าวขึ้นมาก็จะสัมผัสได้ถึงความ luxury แล้วค่ะก็คือในส่วนของเรื่อง ความปลอดภัยก็คือเราให้ความสำคัญเป็นที่หนึ่งเลยและด้วยตัวเรือลำนี้นะคะก็คือออกแบบ ทุกอย่างโดยวิศวกรจากกองทัพเรือเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของมาตรฐานหรืออะไรเนี่ยเทียบเท่าสากลแน่นอนค่ะ ถ้าพูดถึงโอกาสเรือดินเนอร์ ในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะคิดว่าเติบโตได้ขยายได้มากกว่านี้อีกมากเนื่องจากว่าปกติเนี่ยการท่องเที่ยวของประเทศไทยเรารู้ดีอยู่แล้วว่าประเทศไทยเนี่ยเป็น destination ที่ลูกค้าต่างชาติใครๆก็อยากจะมาและเมื่อมาเที่ยวกรุงเทพแล้วเนี่ยทุกคนก็มักจะเลือกที่จะมาล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะคิดว่าจะเติบโตมากกว่านี้นะคะแต่ว่าด้วยสถานการณ์โลกปัจจุบันเราก็ไม่กล้าการันตีเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้ก็มีทั้งสงครามภัยธรรมชาติหลายๆอย่างซึ่งหลายอย่างที่เรานึกไม่ถึงก็เกิดขึ้น ก็จริงๆริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะก็ที่ผ่านมา 30 ปีเนี่ยค่ะก็ตอนนี้มันมีอะไรที่สวยงามมากขึ้นเยอะโรงแรม 5 ดาวต่างๆตอนนี้ก็ทยอยกันมาเปิดริมแม่น้ำเจ้าพระยารวมถึงห้างไอคอนสยามเองซึ่งห้างไอคอนสยามตอนนี้ก็เหมือนเป็นมากกว่าห้างกลายเป็นแลนด์มาร์คที่ต่างชาติทุกคนมาก็ต้องอยากจะมาชมและเรือ The Opulence ก็เทียบท่ารับลูกค้าที่ท่าไอคอนสยามเหมือนกันซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่มีการโชว์แสดงน้ำพุก่อนจะขึ้นเรือก็รู้สึกได้ถึงความหรูหราด้วยบรรยากาศ ambient ตั้งแต่ก่อนลงเรือแล้วด้วยค่ะ